คุณคงรู้จัก The Nun แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวและประวัติของ The Nun วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ 10 อันดับเรื่องราวของ The Nun กันครับ อันดับที่ 10 The Nun เป็นภาพยนตร์สยองขวัญของอเมริกาออกฉายเมื่อปี 2018 โดยได้คอริน ฮาร์ดีมากำกับ และแกรี คูเปอร์แมน เขียนบทจากโครงเรื่องที่ตนเองร่วมแต่งขึ้นกับเจมส์ วานส์ มีนักแสดงนำคือเดเมียน บีซี ไทลิซา ฟามิกา และโจนัส โบรเครส เนื้อเรื่องว่าด้วยนักบวชคาทอลิกรูปหนึ่ง กับแม่ชีฝึกหัดคนหนึ่ง ที่ต้องพบเจอกับความลับดำมืดของศาสนจักรในโรมาเนียเมื่อปี 1952 ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เปิดกล้องไปในเดือนพฤษภาคมปี 2017 ที่บูคาเรสต์โรมาเนีย และได้เชิญนักบวชคาทอลิกมาปัดรังควานณสถานที่ถ่ายทำด้วย อันดับที่ 9 The Nun เป็นภาพยนตร์เรื่องที่ 5 ของภาพยนตร์ชุด The Conjuring โดยสร้างต่อจากภาพยนตร์เรื่องคนเรียกผี 2 แต่เหตุการณ์ใน The Nun นั้นเกิดขึ้นก่อนภาพยนตร์ดังกล่าว โดย Warner Brothers Pictures ได้นำออกฉายในสหรัฐในวันที่ 7 กันยายน ปี 2018 และประสบความสำเร็จในด้านรายได้ โดยทำเงินทั่วโลกไปมากกว่า 365 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และนับเป็นภาพยนตร์ชุด The Conjuring ที่ทำรายได้ได้มากที่สุด อันดับที่ 8 The Nun จะดูมีความแตกต่างจากหนังในจักรวาล The Conjuring ที่ไม่ได้ขายแค่ความสยองกันอย่างเดียว แต่มีการคลี่คลายปริศนา การฆ่าตัวตาย สืบหาจุดประสงค์ของ Valak ผีแม่ชี ว่าทำไมจึงมุ่งโจมตีเหล่าแม่ชีในวิหารแห่งนี้ และการถอดปริศนา และการหาอาวุธที่จะมากำราบผีแม่ชี อันดับที่ 7 ผีแม่ชีใน The Nun มันคือ Valak Valak มันต้องการอยู่เป็นมารศาสนา และเหตุที่มันจะต้องจำแลงแปลงกลายเป็นแม่ชี ก็เพราะมันต้องการท้าทายความศักดิ์สิทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้า ทำให้สถานที่ที่ควรปลอดภัยกลับอันตราย โดยใน The Nun ภาค 2 เราจะเห็นว่าแม้ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ก็ไม่อาจขวางกั้นพลังความชั่วร้ายของ Valak ไว้ได้ อันดับที่ 6 Valak เคยไปโผล่ที่ The Conjuring แล้ว ในตำนานปีศาจจากหนังสือ Lesson Key of Solomon Valak เจ้าตัวนี้คือปีศาจร้ายที่ส่งต่อมาจาก The Conjuring ภาค 2 ไปยัง The Nun โดย Valak ปรากฏครั้งแรกในตอนที่รอเรนต้องได้รับนิมิตถึงจะสามารถรู้ชื่อแท้จริงของเจ้าปีศาจตนนี้ได้ แต่กับคนดูอาจจะไม่ได้สังเกตว่าเจ้า Valak เคยโผล่มาในรูปแบบตัวอักษรที่วางอยู่ในฉากต่างๆ ให้เราได้เห็นกันบ้างแล้ว เช่นในฉากนี้จะอยู่ที่ชั้นวางหนังสือ และในฉากนี้ที่เอ็ดและรอเรนคุยกัน และฉากนี้ในห้องครัวที่รอเรนกำลังเทชา เรียกได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้กำลังปูเรื่องราวไปสู่ผีแม่ชีใน The Nun อันดับที่ 5 ถ้าสังเกตดูดีๆ หนังผีในจักรวาลนี้ทุกเรื่องจะต้องมีสิ่งของอย่างหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้กับวิญญาณ จนเราอาจจะไม่ได้ทันสังเกต ซึ่งมันก็เหมือนสิ่งของธรรมดาธรรมดาที่วางอยู่ในฉากเท่านั้น 1. ใน The Conjuring ภาคที่ 1 คือกล่องเพลง 2. Annabelle และ Annabelle Creation คือตุ๊กตา Annabelle 3. The Conjuring 2 คือของเล่นแสดงภาพเคลื่อนไหว The Hooker Man 4. The Nun คือกุญแจที่ได้จากศพของ Sister Victoria 5. The Curse of La Llorona คือสร้อยคอของ La Llorona อันดับที่ 4 ทำไมเจ้าปีศาจร้ายในคราบแม่ชี Valak มักปรากฏตัวให้ตัวละครหลักอย่าง Sister Irene เห็นอยู่เสมอ ก็เพราะ Sister Irene มีจิตสัมผัสและเห็นภาพนิมิตได้ ในขณะที่ตัวละครอื่นๆ อาจจะไม่มีคุณสมบัตินี้ อันดับที่ 3 ทำไมผีแม่ชีไปโผล่ใน The Conjuring ผีแม่ชีหรือเจ้า Valak ใน The Nun ได้สิงร่างของฟรานซิสหรืออีกชื่อหนึ่งโมริสได้สำเร็จในฉากจบของ The Nun แสดงว่าเขาคือคนเดียวกับผู้ชายที่อยู่ในคลิปของเอ็ดและลอเรน วอร์เรนที่ทั้งสองเปิดใน The Conjuring ภาคแรก ซึ่งลำดับเหตุการณ์ The Conjuring จะเกิดหลังจาก The Nun อันดับที่ 2 ในภาพยนตร์เรื่อง The Nun ไม่ได้อ้างอิงจากคดีของเอ็ดและลอเรนแต่อย่างใด แต่โบสถ์คาทาหรือคาทาโมนาโทรีเป็นสถานที่ที่เกิดเหตุในเรื่องนี้มีอยู่จริง และมีเรื่องเล่าถึงการพบเจอเรื่องลี้ลับและวิญญาณในที่แห่งนี้ด้วย แต่ไม่ได้ตรงกับเนื้อเรื่องในภาพยนตร์แต่อย่างใด เพราะเรื่อง The Nun ถูกแต่งขึ้นมาใหม่ อันดับที่ 1 ผีแม่ชี ผีแม่ชีมีประวัติอันซับซ้อนวุ่นวายอยู่ไม่เบา โดยปีศาจตนนี้ปรากฏอยู่ในจักรวาลภาพยนตร์คนเรียกผี ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพนิมิตที่ลอเรน วอร์เรนเห็นระหว่างที่เธอถอดจิตเพื่อสำรวจคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในแอมิสตี้วิลล์บ้านผีสิงที่ขึ้นชื่อที่สุดหลังหนึ่งของอเมริกา ต่อมาเกิดเหตุผิดปกติภายในบ้านหลังหนึ่งในเขตแอนฟิลด์ประเทศอังกฤษ เริ่มจากจุดเล็กๆ นับตั้งแต่ของในบ้านเคลื่อนที่เอง ตามมาด้วยเรื่องหนักหน่วง ด้วยการที่เจเน็ต ฮอสสัน เด็กหญิงวัย 11 ปี ถูกกัดโดยมีรอยฟันของผู้ใหญ่บนตัว เสียงของชายแก่ที่ระบุชื่อว่าบิล วิลกินส์ เรื่องราวโด่งดังมากขึ้นจนสื่อมวลชนของอังกฤษแสดงความสนใจ และข่าวนี้ไปเข้าตาบาทหลวง ที่คู่สามีภรรยาของวอร์เรนคุ้นเคย และวานให้ทั้งสองคนเข้าไปตรวจสอบ และพบว่าบิล วิลกินนั้นมีตัวตนจริง มิหนำซ้ำแท้จริงแล้วยังมีผีแม่ชี ที่คอยสั่งการอีกทอดหนึ่งทำให้พวกเขาได้รู้ชัดว่าผีแม่ชีมีอยู่จริงแถมไม่ใช่ผีระดับธรรมดาธรรมดาแต่น่าจะเป็นปีศาจที่ทรงพลังในขณะที่ปีศาจตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังคดีทั้งสองยังอาละวาดอย่างหนักเอ็ดก็ได้บุกเข้าไปเพื่อช่วยเหลือเจเน็ตที่ตอนนี้ถูกสิงสู่จนไร้สติส่วนวอร์เรนก็นึกขึ้นได้ว่าในภาพนิมิตหนึ่งที่เธอเคยเห็นเธอได้บันทึกชื่อของปีศาจตนนั้นและเธอก็ตะโกนเรียกชื่อว่า Valak ซึ่งสุดท้ายเธอก็สามารถส่งปีศาจที่ใช้รูปร่างแม่ชีให้กลับลงไปสู่นรกได้ก่อนที่คดีในเขตแอนฟิลด์จะจบลงอย่างสงบสุข
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 อันดับ
เรื่องราวของ The Nun
ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีกและเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นเองครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อๆไปถ้าอยากสนับสนุนพวกเราก็สมัครเลยครับ